เชียร์ใครก็เชียร์ไปแต่อย่าไปว่าคนอื่นที่ไม่ได้เชียร์ ม้ามืดมีไหม ก็ดีก็มีนะ แต่ผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าม้ามืดไหม แล้ว แต่ละรอบเลิศมากขอบคุณนะครับ อยากให้ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งนะฮะของการจัดงาน ไทยมงจบๆเออไม่เป็นไรหรอกอะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้าบุญมาวาสนาส่งจังหวะดี ไม่พลิกล็อก หมายถึงว่าทุกอย่างไปเรื่อยๆ ผลงานฟาดฟาดทุกคนก็มงได้หมด หรือไม่ก็ใครพลาดทุกคนก็มงได้หมด แล้วทุกคนอุดหนุนหน่อย น้ำพริกปลาสลิดลดสินได้มันต้องมีหลายเงื่อนไขในการพิจารณา เราจะทำงานกับคนที่พร้อมใช้ คนที่เข้าใจโลก คนที่ไม่คิดร้ายคนที่ไม่หยุมหยิมจุ๋มจิ๋มคนที่ ready to work คนที่มี สี่ บี อ่าโอ้ ซึ่ง สี่ บี ก็ต้องเอาไป balance กันนะ ทุกคนไปกดตะกร้าก่อน ภายนอกอะตัดสินไม่ยาก ใครก็ตัดสินได้แต่มากกว่าข้างนอกทำไมเราถึงต้องเก็บตัวถึงเกือบเดือน ต้องเข้าใจด้วย ไปซื้อเสื้อคนละตัวไปเสื้อ เอ็น แอล สีดำหายากนะ ซื้อไปใส่เที่ยวใส่อยู่บ้านใส่ไปปรับอะไรบ้างคะ ผมว่าอุ้มก็เต็มที่แล้วนะ อุ้มก็เต็มที่แล้ว เสื้อผ้าหน้าผมอุ้มก็ทำเต็มความสามารถ เรื่องเทคนิคการเดินอะไรอย่างเงี้ยก็เต็มความสามารถภาษาอังกฤษก็พอได้สื่อสารได้นะไม่น่าเกลียด กับคนที่เรียนระบบฐานการศึกษาแบบบ้านเราได้แค่นี้ผมก็ว่าไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด เอาเป็นว่าให้สนุกกับการประกวดก็พอแล้วไปเอาเสื้อไผ่หลิวคนละตัว ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์คนนี้อาจจะแตกต่างจากฟิลิปปินส์คนอื่นฟิลิปปินส์คนอื่นอาจจะเป็น typical แล้วก็กระหายมงมากฟิลิปปินส์คนนี้แบบอาจจะยังแบบ อาจจะ joy ๆอ่ะเออ joy ๆคนละสไตล์กับฟิลิปปินส์ที่เราเคยเห็นแต่ถามว่าน้องน่ารักไหมน้องน่ารักมาก ไปเอาหมวกเอ้ยไปเอาเสื้อคนละตัวไปทุกคน ผลิตภัณฑ์พวกนี้บริษัทเราจะไม่อะไรเนี่ย อุ้มไทยแลนด์ อย่าลืมเชียร์เมืองอะไรนะตัวแทนคนไทยด้วยนะครับ ยังไงคนไทยก็ต้องให้กำลังใจกัน พอสมควร ผลการตัดสินจะออกมาเป็นอย่างไรทุกคน อาจจะดูเพียงแค่ผ่านจอทุกคนต้องดูบริบท ให้ครบองค์ประกอบด้วย รูปร่าง <coughs> หน้าตา สมอง และก็ธุรกิจ นะปฏิเสธไม่ได้นะครับ ปฏิเสธไม่ได้ เสื้อ เอ็น แอล นะกหลิวผ้าดีมากไปซื้อเร็วๆคนละตัว